สวัสดีครับวันนี้ก็ฝนตกลิ่นๆครับพาไปยามลีลงทุนแห้งเลยวันนี้ <laughs> ขนาดฝนตกเลยครับนี่ เรียกว่าจะมากลางมองแล้วน้องโอ้ย บ่ได้ครับ ยามตะลีก็พอแล้ว พอน้ำมันมันยุบแล้วเดี๋ยวให้ให้ ใหม่ก่อน นี่ใส่เบื้องน้ำครับนี่ กำลังขาวจากผัก นี่เลยนี่น้ำกำลังสียุบครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปไหนข้างนอกทาง ถ้าไปอยากแค่ครับโอ้ยไปทางไหน กกใหม่มันหลายครับ ผ่ายางทั่ว ยามดีเฮ็ดดีไปป้าหน่อยว่าไหนหรอกขนมันห่าง เพื่อฟุกได้ปลาใหญ่นะครับ ไปทางไหนเราสิย่างไหน ทางนี้แหละ ตรงนี้ต้อง กางให้ตัวชับเลยครับนี่ ทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนสร้าง ไปครับ อุ้ยกระแทกตา ดูค่ะ ไปครับไปดูไปดูกันจะได้กี่ตัว เบื้องทิศทางตามมานะครับ ถ้าถ้าที่เบื้องเหนือเหนือนี่นะ หัวละ ก็ไปเบื้อง ตอนปลาย ตอนกลางๆไปหาตอนปลายครับเบื้องเปิดหัวคลิปแล้ว ยังสิเห็นเต็มที่ อู้ น้ำมันไหลบ่อย่างนี้คือปูรูให้ เออ เอาให้เบิ้งครับให้เบิ้ง หอดแล้วครับหอดแล้ว นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมกลับกล่องให้เบิ้ง นี่ครับสภาพหน้า สองมือหันน้ำร้ายกูนี่แห้งนะครับนี่คือว่านี่ไม่ นี่ครับเฮ็ดไปตีนก็ไม่ค่อยได้เฮ็ดดีมันเลยเด้ ตรงใหญ่ตรงใหญ่นะจังสีใดครับตัวหน่อยหลอดเบิด แต่เบิ่งจากกลลี่เหรอ แต่บ่มีเลยครับ ไปเดี๋ยวผม ให้เบิ่ง แป๊บนึงนะครับขอตั้งกล้องก่อน ไปครับมาเบิ้ง เฮ้ยจะมีบ่โอ้ ตายครับ โดดเสียบงูตาย เสือข้างล่าง มอมีครับ ปล่อยปล่อยครับปล่อย นี่ก็เปลี่ยน นี่ครับนี่ปลาซิว ปล่อยมันครับ มันตายปล่อย ปล่อยนะครับ ปลาหน่อย เดียว สลิดหน่อยตายแล้วครับ โอเคครับฝากติดตามนะครับ เรียบร้อยครับจบภารกิจได้ตัวเดียว บ่ลงนะครับวันนี้น้ำมันบกมันอันนี้ครับ พอบ่ได้เอาปลาหน่อยนะครับเฮ็ดลงตรงปลาใหญ่นะครับ ปลาหน่อยปลาขาวปลาซิววันนี้ให้เพิ่นขึ้นไปไข่ โอเคครับจังเลยกับฝากติดตามสองผมเลยนะครับสวัสดีครับ